มากเลยนะคะตอนนี้ปิดการมองเห็นอีกแล้วนะคะ
โน่นะครับอเมริกา โนยูสุนะครับคาปูชิโน่ลาเต้มอคค่านะครับลาเต้นะครับนะ
อ่ะดูคุณลุงต่อนะคะ ดูคุณลุงต่อเด้อ
ใส่นมเยอะๆนะครับลาเต้หวานมันนะครับอืมชานมเย็นชาไทยชาเขียวนมสดนะครับชามะนาวชาดำโกโก้นะครับแล้วก็ signature ของร้านนะครับกาแฟ
ขอบคุณ FC ที่น่ารักนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ธนาสักกลินดูดู FC ให้ยายด้วยนะคะ
กาแฟนะครับ
ขอบคุณนะคะ สู้ๆค่ะ
ที พี Signature นะครับ
มันเข้าอีหลอบเดิมอีกแล้วนะคะเข้าแบบปิดการการมองเห็นอีกแล้วนะคะ
นะครับกาแฟทีพี Signature นะครับ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพของลุงป้านะครับท่านอยากทานแต่กาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ
คุณลุงอยู่ อยู่ขวามือ
ก็แจ้ง
อยู่ขวามือนะคะ
บาริสต้าได้นะครับนะอยากทานกาแฟของลุงพลป้าแตนนะครับ
เสื้อสีน้ำตาลนะคะ
เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ ราคาหนึ่งกล่องราคาเท่าไหร่แอดมินขา
เพราะว่ายายไปอยู่ตรงนู้นไม่ไม่ได้
แอดมินขา
เพราะว่าไม่มีใครอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าเสือพาไปก็ไปอยู่ตรงนู้นแล้วไม่มีใครเฝ้าร้าน
สามร้อยยี่สิบบาทนะครับซื้อได้ที่เคาน์เตอร์นะครับ นะท่านจะ สั่งไปที่
ยายก็เลยเอาดอกไม้มาทำตรงนี้นะคะ
ไปทานที่บ้านก็ได้นะครับกล่องหนึ่งมีสิบซองนะครับสิบซองมี กี่กรัม
เสือพาไปไปทำคลิป
แอดมินขา สิบห้ากรัมหรือสิบกรัม
ยายก็เลยต้องอยู่ตรงนี้
สิบห้ากรัมนะครับ
ทิ้งไปหมดไม่ได้นะคะ
ครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เดินทางเข้ามานะครับนะ
ขอบคุณ FC สองร้อยท่านนะคะ อยู่กับสมรชาแนล
พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับเราจะมีการก่อปราสาททรายช่วงเช้านะครับบนนะครับบัลลังก์องค์พ่อปู่นะครับปริจิตรนาคราชนะครับใครที่มีลูกหลานที่มีฝีมือในการ ก่อเจดีย์ทรายนะครับนะ เรามีกองทรายอยู่ด้านข้างนะครับเราจะขนขึ้นไปนะครับแล้วก่อเจดีย์ทรายพรุ่งนี้นะครับ ชิงรางวัลนะครับนะก็จะได้รางวัลกันทุกคนนะครับ
วันนี้ FC ได้รางวัลทั่วหน้านะคะ ได้ที่นอน ได้พัดลม ได้หม้อหุงข้าว ได้กระติกน้ำร้อน ได้ โต๊ะไอ้หม้อปิ้งย่าง ได้เตารีด บางคนก็ได้เครื่องปั่น ได้ทั่วหน้าเลยนะคะ วันนี้ บางคนคนเดียวได้ที่นอนสองอัน <laughs> ลงทุนสี่สิบบาทได้ที่นอนสองอันน่ะ คุณยายนะเก่งมากเลย ดวงใครดวงมาเนาะโชคดีก็ดีใจด้วยนะคะ ปีใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวยายก็จะวิ่งเอาพวงมาลัยไปให้ให้ ตรงนู้นอีกแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทนาย ขอบคุณนะคะที่ดูแลช่องให้ยายด้วยนะคะ
เครื่องดื่มเหลือเยอะไหมบาริสต้า
ขอบคุณทนายมากเลยค่ะ ทักทาย FC แทนยายนะคะ
เหลืออีกประมาณเท่าไหร่ครับ เหลือประมาณเท่าไหร่แคชเชียร์จ๋าจ้าจ้าจ้า แคชเชียร์จ๋าเหลืออีกเยอะไหมคะออเดอร์ ฮะ อีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีลูกหลานก็เดินเข้ามานะครับเมนูง่ายๆนะครับแดงมะนาวโซดาแล้วอะไรอีกบาโน ที่ทำง่ายๆได้ไปกินไว
เดี๋ยวยายจะวิ่งเอาพวงมาลัยไปอีกแล้วนะคะ
แดงมะนาวแดงมะนาวโซดากับอะไรนุ
ทำไม่ทันพวงมาลัยทำไม่ทันนะคะ
ไม่มีเสียงตอบรับนะครับ
ขนาดทำตั้งหลายคนนะเนี่ย
ไม่มีเสียงตอบรับ
โน่นทำอยู่ตรงเต็นท์ตั้งหลายคนนะทำไม่ทัน
ลิ้นจี่โซดามีไหม ลิ้นจี่หมดนะครับ อ่าโอเค ก็เหลือแต่แดงมะนาวโซดาเป็นบ่ อ่ามีแดงมะนาวโซดานะครับแล้วก็ เสาวรสนะครับน้ำเสาวรสโซดานะครับอร่อยอร่อยนะครับชาเขียวนะครับชานมเย็น นะครับกาแฟนะครับ เป็นเมนูกาแฟเย็นนะครับกาแฟนะครับอเมริกา
เอาไปอีกแล้วยายจะเอาไปอีกแล้วนะ FC เดี๋ยวยายจะวิ่งแล้วนะคะ
โน่นะครับ คาปูชิโน่ ลาเต้มอคค่านะครับนะเอสเปรสโซ่นะครับ
ยายขอวิ่งก่อนเด้อ
มีทั้งร้อนและเย็นนะครับ เป็นเมนูร้อนก็ได้กินไวนะครับ
เอาพวงมาลัยไปส่งก่อนเด้อ
ครับ
FC วิ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่ทัน ได้เสร็จอีกแล้วนะคะ นี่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 มองเห็นบ่ นี่นะ เอาไปส่งก่อนนะคะ
ถ้าสิ่งหนึ่งประการใดนะครับที่เรา นะครับลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์นะครับที่อยู่ ในพื้นที่นะครับถ้าขาดตกบกพร่องนะครับสิ่งหนึ่งประการใดต้องขออภัยผู้ใหญ่ ใจดี FC นะครับที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่นะครับต้องขออภัยท่านด้วยนะครับนะ เราเป็นลูกหลานนะครับเราก็จะ ขอปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่นะครับเรายังขาดตกบกพร่องนะครับให้ดีขึ้นนะครับยิ่งขึ้นไปนะครับ
โอ้ มาแล้วมาแล้ว FC เดี๋ยวทำต่อ
ก็ขอบคุณที่เดินทางเข้ามานะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
โอ้วันนี้ FC มาเยอะมากเลย
เล่นน้ำให้สนุกนะครับ